นี่ก็ผ่านมากี่เพลาแล้ว ข้าศึกก็โอบล้อมเข้าจากทางจตุรทิศ ยังไม่เห็นจะมีผู้ใดมาช่วย ฝ่ายเรา ก็บาดเจ็บล้มตายกันละนาว หากเป็นเยี่ยงนี้ เห็นทีเราต้องเป็นฝ่ายพ่ายศึกเป็นแม่นมั่นและเกลอเอ๋ย
พูดอะไรของมึงเนี่ย เชยชิบหายเลย มึงเป็นคนโบราณไง นี่ก็ยิงจังเลยไอ้เฮีย
จะรีบไปไหนกันล่ะจ๊ะพี่ ฉันยังไม่ได้ใบ้เลย
ฉันก็แค่อยากจะอยู่กับคนที่ฉันรัก พวกพี่ไม่ยุ่งอะไรด้วย
อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่ารักหรอกเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว
มึงอย่าไปยุ่งกับกู
กูไม่ยอมตายอยู่ที่นี่แน่ๆ ยังไงกูต้องกลับไปเจอหน้าลูกเมียกูให้ได้
พี่มากค่ะ